สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วรันก็จะมีของอร่อยมาแนะนำอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะน้ำพริกด้วงสาคูนะคะ แต่จะมีน้ำพริกอะไรบ้างตามวรันมาเลยค่ะ
รอบนี้มีมา ห้า อย่างเลยนะคะสำหรับน้ำพริกด้วงสาคูค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก่อนอื่นนั้นก็ขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะ บอกเลยว่าแพ็กเกจของเขาคือสะอาดมากๆเลยทุกคนค่ะนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีตัวน้ำพริกนรกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นน้ำพริกตาแดงนะคะ ตัวที่สี่เป็นน้ำพริกด้วงสาคูคั่วแห้งค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือด้วงสาคูคั่วกลิ้งค่ะทุกคนน่าทานมากๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นรันจะขอชิมตัวที่รันยังไม่เคยกินนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เจ้าด้วงสาคูน้ำพริกเผานะคะ ทีแรกเห็นสีคิดว่าอืมเผ็ดแน่ๆเลย แต่ไม่ค่ะ พอกินไปแล้วคือเขาจะแบบเผ็ดน้อยๆ แต่เป็นรสชาติแบบกลมกล่อมมากกว่านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือด้วงสาคูน้ำพริกตาแดง เออ อันนี้รันก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันทุกคนค่ะนะคะ แต่พอรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำพริกตาแดงก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เป็นเผ็ดแบบกลางๆ คนที่ไม่ทานเผ็ดเลยเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะ ทุกคนกำลังแซ่บกำลังดีเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจะกินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ กินคู่กับผักสดเข้ากันมากๆเลยจ้าทุกคน เอาจริงๆคือดีทุกรสชาติเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสายชอบทานน้ำพริกนะคะ หรือแบบรีบๆชอบกินข้าวแบบโรยแบบพวกน้ำพริกอะไรเงี้ย รันแนะนำให้มีติดบ้านเลยค่ะทุกคนควรมีนะคะ
ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่าอร่อยห้าแบบห้ารสเลยค่ะทุกคนค่ะ อันแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้ำพริกนรกนะคะ หอมแล้วก็เผ็ดกลางนะคะ ตัวนี้ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะทุกคนค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเผ็ดน้อยนะคะ แต่ว่ารสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวฝาแดงนะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำพริกนะคะ ตาแดงนะคะ ทานคู่กับผักต่างๆนะคะ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวก็โคตรเข้าเลยทุกคนจ๋านะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นนะคะด้วงสาคูคั่วแห้งค่ะนะคะ เป็นด้วงสาคู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาไปทำแบบโรยหน้าเมนูต่างๆนะคะ ก็เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ หรือเอาไปทำน้ำพริกก็ได้เนาะ ส่วนกระปุกสีส้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนูคั่วกลิ้งค่ะทุกคนค่ะนะคะ เป็นด้วงสาคูคั่วกลิ้งนะคะ รันเพิ่งเคยกินเหมือนกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้สามารถเอาไปโรยกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆเลยจ้า บอกเลยว่าน้ำพริกทุกกระปุกนะคะ มีเนื้อด้วงเต็มๆนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังมีโปรตีนสูงอีกด้วยค่ะทุกคนนะคะ และใครนะคะที่อยากลองชิมนะคะ หรือสนใจที่อยากจะสั่งผลิตนะคะ เป็นแบรนด์หรือยี่ห้อของตัวเองก็ง่ายๆนะคะ ลงทุนไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีอย.นะคะ และก็พร้อมส่งขายได้ทันทีเลยจ้า ช่องทางติดต่อนะคะวรันจะทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้วรันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ